ในใจของเขายังมีคุณอยู่ไหม หนึ่งเหรียญ ราชินีถือดาบ The Chariot Death เด็กถือถ้วย Reverse สองไม้เท้า ในใจเขาตอนนี้ ได้รอคอยการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากที่จะขอโอกาส และถ้าเขาได้เคยทำอะไรผิดพลาดไป เขาก็อยากได้รับการให้อภัยจากคุณ เขารู้สึกว่าตอนนี้เหมือนคุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว เพราะคุณทั้งดูนิ่งและเย็นชากับเขามาก คุณเด็ดขาด คุณชอบความชัดเจน ความตรงไปตรงมา และถ้าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์แบบที่คลุมเครือ ไม่ชัดเจน คุณก็พร้อมที่จะตัด เพราะคุณไม่ต้องการที่จะเสียเวลาอีกต่อไป แต่ที่ผ่านมาด้วยอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เช่นทัศนคติ ความคิด ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา รวมถึงอุปสรรคในเรื่องของระยะทางที่ห่างไกลกัน และความไม่เข้าใจ ที่ไม่ได้รับการเปิดใจคุยกันแบบตรงๆ จนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคุณและเขาในตอนนี้ได้หยุดชะงักลง ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกัน ขาดการติดต่อสื่อสาร และไม่ได้แสดงความรัก หรือความรู้สึกที่ดีต่อกันเหมือนแต่ก่อน แต่เคย ในใจเขา ตอนนี้ยังคงมีความหวัง และยังคงรอคอย รอโอกาส ที่จะได้กลับมาพบเจอกัน มาพูดคุย หรือปรับความเข้าใจกันกับคุณอีกครั้ง นางฟ้าบอก Communicate clearly ควรเปิดใจพูดคุยถึงสิ่งที่ยังคงสงสัยต่อกัน Compromise ให้ประนีประนอม มีข้อความถึงคุณ I will wait for a sign from you. เขายังคงรอคอยสัญญาณจากคุณ You were the best thing in my life. คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และ I wish I could take back my words. และถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะไม่พูดคำบางคำนั้นออกไป ซึ่งมันอาจจะเป็นคำที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ ที่ไม่เข้าใจกันขึ้นระหว่างเรา